สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเทมสภกิจครับ
ดิฉันแป๋วภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะครับ มาเริ่มต้นข่าวแรกดีกว่าครับพี่แป๋วครับ
ครับผม โอ้ยวันนี้ฟิตเนาะ
วันนี้ฟิตมากจะบอกว่าไม่พูดไม่ได้เลย
อ่าไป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 
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆนะครับ
อือหือ
กับพระเอกลิเกเงินล้านอย่างไชยามิตรชัย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
รู้จักอยู่แล้ว เพื่อนมา
หรือเออเออ ว้าตัวเองนี่แหละนี่แหละประเด็นนี้นะก็มาเมาส์กันอยู่อืมอืม
ใช่ ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอายุเนี่ยก็ปาไป สี่สิบสาม แล้วแต่เพิ่งออกมาประกาศให้ให้โลกโซเชียลรู้นะครับ
อ่า
ว่ามีลูกสองคนแล้ว
ซึ่งน้องแป้งเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่อ่อน คือการแสดงของเขาอะถ้าจะเทียบกับแอนจริงๆเนี่ย มันยังไม่ถึงหรอกฮะ เพียงแต่ว่าน้องเนี่ยก็อยากมาช่วย อยากมาช่วยแล้วก็ก็เล่นไปผิดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ คนบางกลุ่มก็อภัยบางกลุ่มก็แบบว่าไม่รับ ยังยังไม่รับขนาด ทายาทนะ ขนาดเลือดเนื้อเชื้อไขนะ ก็ก็ยังมีบ้างนะครับ แต่เราก็ต้องบอกว่าต้องสู้ต้องทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
แม้จะเคยเปิดปากให้สัมภาษณ์อย่างมีนัยยะถึงเรื่องทายาทไปเมื่อวันก่อนแต่เมื่อพระเอกลิเกเงินล้านเอไชยามิตรชัยวัย
งานไม่ได้หายครับเพียงแต่ว่าพี่
สี่สิบสาม ปี ถูกเปิดเผยว่าแอบซุกลูก เจ้าตัวยังไม่ยอมเปิดปากกระทั่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา เอไชยาก็กลายเป็นคุณพ่อลูกสองไปซะแล้ว หลังประกาศให้สาธารณชนได้รับรู้ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่ามีลูกสองคนจริงค่ะซึ่งคนในวงการบันเทิงและผู้ใหญ่ที่เคารพรวมถึงแม่ยกก็รับรู้รับทราบ ส่วนข่าวลือที่ว่าแม่ของลูกเป็นลูกสาวของแม่ยก จังหวัดอ่างทองบ้านเกิด และลูกสาวคนโตมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี และลูกชายอายุ ยี่สิบสอง ปีนั้น เอไชยาขอพื้นที่ส่วนตัวให้รู้กันแค่คนในครอบครัวเท่านั้นค่ะ เพราะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวาย ซึ่งเจ้าตัวพร้อมมาชี้แจงด้วยตัวอีกครั้งในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ และทันทีที่ข่าวแพร่สะพัดออกไปนะคะ นางวงเดือนสมบูรณ์มารดาผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพระเอกลิเกเงินล้าน ก็เปิดใจผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวนายตะเทน ที่สอบถามเรื่องการเป็นคุณย่าด้วยน้ำเสียงอึกอักว่าไม่รู้รายละเอียดเรื่องนี้ เพราะตนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลพอถามเรื่องความรู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นคุณย่าหรือไม่ คุณแม่ลิเกดังไม่ขอเผยความรู้สึก โดยจะขอให้ลูกชายเป็นคนบอกข้อเท็จจริงเองจะดีกว่าค่ะ ด้านน้องสาวแอนมิตรชัยก็โพสต์ภาพของหลานสาวลง เฟซบุ๊ก ประกาศให้แม่ยกได้ทราบเช่นกัน พร้อมติดแฮชแท็กน้องแป้งบาร์บี้มิตรชัยลูกสาวไชยาอีกด้วย เช่นเดียวกับลูกสาวแป้งพรพัชนกวัย ยี่สิบสี่ ปี ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก พร้อมข้อความ วันนี้เป็นวันที่หนูดีใจที่สุดในโลก หนูลูกสาวพ่อเอค่ะ ตอกย้ำกระแสข่าวไปอีกนั่นเองโดยแป้งพรพัชนกไม่ใช่ใครที่ไหน เธอเป็นนางเอกลิเกที่ร่วมแสดงอยู่ในคณะของไชยามาได้สักพักแล้ว แต่ไม่มีใครสงสัยว่าเธอเป็นลูกสาวของไชยา จนกระทั่งเป็นข่าวขึ้นมาค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
นะคะ ไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดาเก่งได้ป่ะ
<laughs> รู้จักอยู่รู้จักอยู่
เดี๋ยววันที่ แปด พฤษภาคมอะค่ะ คุณเอเขาก็จะออกมาคุยเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ลูกเขาก็โตแล้วเนาะอายุกันแบบยี่สิบ
อืม น่ารักด้วย
ยี่สิบ กว่าอะไรอย่างเงี้ยน่ารักไหม
เออแต่ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่มีใครสังเกตเลยว่าเป็นลูก
ไม่สังเกตใช่ไหมเออเซอร์ไพรส์อะ
นะครับ เออ น่ารักน่ารักนะฮะแต่ผมก็มีอีกคนหนึ่งครับ ก็ลูกสองแล้วเหมือนกันนะครับอย่างปีเตอร์คอปไดเรนดอลนะครับเอ้ยทุยอยู่นะเยอะนะฮะ
อืม yeah <laughs>
หลังจากที่เคยสร้างวีรกรรมมาจนได้ฉายาว่าทุยทิ้งเมียมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะกลับตัวกลับใจได้แล้วนะฮะ
เคยทำให้ครอบครัวร้าวฉานเพราะหัวหน้าครอบครัวอย่างคุณพ่อดีแตกปีเตอร์คอปไดเรนดอลเก็บของออกจากบ้านตัวเองและทิ้งภรรยาพลอยพลอยพลันให้เลี้ยงลูกสองคนน้องแพนเตอร์และผูม่าเองเพียงลำพังมานานเกือบสองปีล่าสุดนักร้องเจ้าของฉายาทุยทิ้งเมียก็ฉีกยิ้มกว้างเปิดใจด้วยสีหน้าแจ่มใสว่าตอนนี้เขากับสาวพลอยหันมาคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เข้าใจกันมากขึ้นและยอมรับผิดที่ทำให้ครอบครัวต้องแตกร้าวค่ะ
คือตอนนั้นผมก็มีความเป็นติสต์เนี่ยแหละครับสูงเนี่ยครับด้วยความเป็นศิลปินของผมทุกทุกวันนี้ก็ยังมีครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพยายามคิดอะไรให้มันกว้างมากขึ้นนะครับพยายามเปลี่ยนความคิดของตัวเองของตัวเองให้มากๆยอมรับว่าใช้เวลามากกว่ามากกว่าที่คิด แต่ว่าในที่สุดเนี่ยครับก็คือผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าที่ผมถอยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทิ้งนะครับคือจริงๆแล้วก็คือ ตอนนี้เนี่ยพอต่างคนต่างใจเย็นลงแล้วเราคุยกันได้มากขึ้นเนี่ยครับ ทุกอย่างเนี่ยครับก็คือจะโฟกัสที่ลูกเพื่อจะสร้างอนาคตที่ดีให้กับเขาได้มันทะเลาะกันแล้วผมไม่อยากทะเลาะทะเลาะต่อหน้าลูกเงี้ยครับแล้วผมก็บอกกับพลอยไว้ว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เราทะเลาะกันน่ะเราเราเราคุยกันให้หมดเลยทีเดียวเลยดีกว่าอย่างเงี้ยให้มันจบไปแล้วจะไม่ต้องทะเลาะกันแล้วมันจะได้มีเวลาที่มันจะมาโฟกัสกับลูกได้ถ้าอยู่กันไม่ได้จริงๆเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำหน้าที่พ่อต้องทำหน้าที่แม่เนี่ยครับทำเพื่อลูกอะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งข้ามปัญหาที่มันมีระหว่างกันได้เร็วแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งเดินหน้าได้เร็วมากขึ้นเพื่อลูกครับ
ปีเตอร์ยังเผยอีกว่าเกือบสองปีที่ออกจากบ้านไปเขาคิดถึงลูกเสมอและตกลงกับพลอยไว้ว่าถ้าวันไหนเธอไม่ว่างเขาพร้อมแตะมือดูแลลูกให้เองค่ะ
ผมรู้ว่าเขาเหนื่อยผมก็เลยบอกว่าตอนนั้นว่า ถ้างั้นอย่างนี้ไม่ล่ะว่าช่วงที่แบบไปบินหรือว่าเหนื่อยหรือว่าจะนอนหรือจะพักอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเลี้ยงก็ได้
ก่อนหน้านี้เราหายไปนานแล้วพอเรากลับมาเจอลูกอีกครั้งอะค่ะปฏิกิริยาของลูกเป็นยังไงบ้าง
น่าจะต้องเรียกว่าคิดถึงมากเป็นพิเศษนะครับวิ่งมากระโดดกอดปีนคอเป็นเรื่องเวลาน่ารักมากครับ ก็เขาก็ไม่ถามครับก็คือ เราก็เราก็บอกเด็กๆกันว่าว่าแบบเดี๋ยวไปทำงานนะครับน้ำตาจีไหล <laughs> ผมว่าทุกคนต้องรู้ครับคนที่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยครับต้องเข้าใจ
ช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกอย่างดีที่สุดผิดกับความสัมพันธ์กับแม่ของลูกที่ปีเตอร์บอกว่าคงไม่มีวันกลับไปเป็นสามีภรรยาได้เหมือนเดิมอีกต่อไปและได้คุยกันเรื่องจดทะเบียนหย่าแล้วแต่ก็ไม่รีบเพราะเห็นว่าเป็นแค่กระดาษใบเดียวจะหย่าเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
แน่นอนครับว่าความเป็นสามีภรรยาเนี่ยมันจบลงได้นะครับ
อืม
แต่หน้าที่ความเป็นพ่อแม่ของคนเนี่ยไม่มีวันจบอะครับ
อืม อืม ใช่ใช่เอาไปต่อนะไปต่อนะ
ไปต่อดีกว่า
ไปเช็คกันหน่อยว่าทำไมใบเตยเนี่ยถึงออกปากว่ากำลังงอนแฟนอยู่
อืม อ๋ออันนี้แค่งอนใช่ไหม
งอน
ของผมเนี่ยไปจับตาดูเฮียป้องณวัฒน์ดีกว่า
ทำไมจ๊ะ
รู้สึกว่าจะไปออกงานเดียวกับสาวไฮโซที่กำลังเป็นข่าวเรื่องความรักคืนนี้
อ๋อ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 
เพราะหนุ่มป้องณวัฒน์เคยโป๊แตกแท็กรูปในวันวาเลนไทน์ถึงไฮโซเอยธัญวัน แม้จะแก้ตัวว่าอินสตาแกรมโดนแฮ็กแต่นับจากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ถูกจับตามองมาตลอด ล่าสุดเย็นนี้ทั้งคู่มีคิวออกงานเดียวกันซะด้วย ส่วนใครจะจับตามองว่าจะเป็นซีนคู่หรือช็อตเด็ดส่งสายตาหวานกันรัวๆหรือเปล่า เจ้าตัวบอกก็แล้วแต่เลย ชิวๆซะแล้วล่ะค่ะ
คุยแต่ไม่ได้คุยเรื่องนี้ อืมว่ามาหรือไม่มาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ ไม่รู้มันไปไปออกยังเขาไปออกยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวไปถาม ก็ไม่เก่งหรอกครับ ก็ ไม่ได้ ทำอะไรผิดนะ แล้วไปไหนมาไหนก็ปกติไม่ได้แอบซ่อนอะไรไม่ต้องตั้งรับก็เป็นธรรมชาตินี่แหละ ครับไม่มีอะไรไม่ทำอะไรผิดนี่ไปทำงานผมงงว่าไปงานเนี่ยไปร่วมงานเหรอหรือหรือไป ทำงาน คือ คนมาร่วมงานใครมาก็ได้คนมาเต็มไปหมดเลย มันใช่ไหมมันไม่มันใช่ออกงานคู่ไปร่วมงาน แต่ว่าผมมาไปทำงาน อยู่ละอยู่ backstage อยู่ทำงานบนเวที แต่เขาก็คือคนมาร่วมงานไม่เหมือนกันนะเธอ
ด้านคู่หวานแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวันบอกช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาสวีทสักเท่าไหร่ เพราะนอกจากต่างคนต่างทำงานแล้วนะคะหนุ่มแมนยังต้องทุ่มเวลาคุมงานก่อสร้างบ้านหลังใหม่ย่านลาดพร้าวจนบางครั้งแฟนสาวนุ่งสั้นก็ออกอาการน้อยใจนะจ๊ะ
ตอนนี้บอกใบเตยแล้วว่าหนึ่งคือเราต้องอยู่บ้านเราตลอดเวลาครับเพราะตอนนี้ renovate บ้านใช่ไหมครับแล้วก็คนงานก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วบางทีคนงานเราเป็นคนละเอียด บางทีทำอะไรไม่ถูกใจผมก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขานอนที่บ้านด้วยแล้วที่ที่บ้านพี่เนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ พี่ก็จะไม่ไปไหนนี่ก็บางทีก็น้อยใจว่าแบบออกมารับไปกินข้าวบ้างไม่ได้เหรออะไรเงี้ยคือเขาก็ต้องให้ไปโซนเขาอะนะครับเราก็อยากจะอยู่แถวบางกะปิของเราครับผม
<laughs> ไม่หรอกค่ะใช่บางทีเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเธอแบบเฝ้าบ้านเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงก็เข้าใจแหละแต่เราก็มีแบบแซวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันบางวันที่เราแบบรู้สึกโอ้โอ้เหงาเนอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ส่วนเงินก้อนโตที่หนุ่มแมนให้สาวใบเตยเป็นของขวัญวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ป้าบุญทุ่ม แค่อยากให้หวานใจนำเงินไปใช้อะไรก็ได้ที่ต้องการ ซึ่งใบเตยก็นำเงินไปเลี้ยงเพื่อนๆในงานวันเกิดค่ะ
อืมอ่ะก็น่ารักน่าเอ็นดูดีเนาะ
<chuckles> ครับผม <chuckles>
มาเปิดซอยเมาส์มอยกันนะคะ ก็มีหลายเรื่องมีตั้งแต่เรื่องน่ายินดีของ
อืม
บอสชนกันต์แล้วก็มีสามสาวลูกทุ่งเขามาชวนเราไปดูคอนเสิร์ตก็จะเป็นคอนเสิร์ตรำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
อืม
เมาส์มอย หอย
คือแบบไม่อยากจะเมาอะ
สามนักร้องลูกทุ่งเอิญสุรัติการ เปาเปาวลีและปิ่นพรชนก ออกปากปลื้มใจสุดๆ ที่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวง ในคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์โดยแต่ละคนก็มีความผูกพันกับแม่พึ่ง อย่างสาวเอิญก็เผยว่าเคยได้รับเกียรติให้ร้องเพลงแม่พึ่งในคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อครั้งครบรอบ ยี่สิบ ปีมาแล้ว ส่วนสาวเป่าก็เคยรับบทเป็นแม่พึ่งในหนังเรื่องพุ่มพวง และสาวปิ่นแม้จะเด็กสุด แต่ทุกบทเพลงก็ยังก้องดังในใจ มาร่วมรำลึกถึงบทเพลงของราชินีเพลงลูกทุ่งไปด้วยกัน สิบ มิถุนายนนี้ที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House ค่ะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปรบมือรัวๆให้กับนักแสดงหนุ่มบอสชนะกัน ที่ทำความฝันให้ครอบครัวสำเร็จ ด้วยการคว้าปริญญาตรีจากคณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ หลังกัดฟันทั้งเรียนและทำงานควบคู่กันไปด้วยมานานหลายปี ซึ่งเจ้าตัววางแผนจะเรียนต่อปริญญาโทด้านภาพยนตร์ต่อทันที ตามที่ตั้งใจไว้ด้วยละจ้า
สู้ๆนะตัวเอง
แดงพรพัฒน์ผู้ดำเนินรายการคุยขโมงข่าวเช้าและคุยขโมงบ่ายสามโมงที่คลุกคลีในสนามข่าวการเมืองทั้งชีวิตแฉแหลกเบื้องหลังการทำข่าววิกฤตชีวิตถึงขั้นถูกปืนจ่อระหว่างปฏิบัติหน้าที่ซ้ำยังถูกกล่าวหาเป็นบ้านเล็กอดีตนายกเพราะสนิทสนมกันมากเกินไปในสายตาคนอื่นห้ามพลาดชีวิต unseen ในสนามข่าวที่จะถูกตีแผ่ครั้งแรกในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บเย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบจ้า
แซ่บแซ่บ
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าไปล้วงลึกถึงหัวใจของญาญ่าหน่อยดีกว่า
จำเขาไม่ได้เลยหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร
ญาญ่ายาย่ายา
ยาย่าภาพ <laughs> กลับมาเบรกนี้เนี่ยจะพาไปไปไปยุ่งเรื่องของญาญ่าซะหน่อยมันดูเหมือนช่วงหลังๆแบบความหวานเขาจะแบบ
ครับ อืม
เหมือนดีกรีตกลงจนรู้สึกว่า
มัน มดเดินหนีแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคู่หมากคิมจะแซงหน้าไปแล้วอ่ะเออ
อืม เอ้ยนะฮะแต่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ยังเป็นประเด็นน่าสงสัยนะครับ ก็คือญาญ่าเนี่ยเขามีรูปคู่กับซินแสจอมลวงโลกนั่นคือซินืแสโชกุนนะครับเลยเลยมีคนแบบว่าตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยรู้จักกันหรือเปล่า
ค่ะ อ ม
ก็เพราะภาพนี้แหละค่ะนางเอกสาวแบ๊วญาญ่าอุรัสยาก็เลยไม่ไว้ถูกมองว่ารู้จักสนิทสนมกับผู้ต้องหาคดีต้มตุ๋นหลอกลวงคนไปเที่ยวญี่ปุ่นซินแสโชกุนแถมยังถูกอ้างว่าทอมจอมแสบเคยดูดวงให้สาวญาญ่าอีกด้วยงานนี้นางเอกคนสวยย้ำชัดว่าไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวและอีกฝ่ายก็ไม่เคยมาดูดวงให้เธอแน่นอนค่ะ
หนู จำเขาไม่ได้เลยหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร ชีวิตนี้หนูเจอคนแปลกหน้าเป็นพันๆคนต่อปีค่ะ เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนแปลกหน้าที่มาขอถ่ายรูปใช่ค่ะ
จริงๆมันกระทบกับเราเยอะไหมคะ
ไม่ไม่เลยไม่เลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยค่ะ เขาเป็นคือสำหรับหนูวันนั้นหนูก็นึกว่าเขาเป็นแฟนเขาคนหนึ่งขอมาถ่ายรูปในสนามบินใช่ค่ะ
ขณะที่ความสัมพันธ์กับพี่ชายคนสนิทสนิทณเดชน์ที่ถูกเปรียบเทียบว่าดีกรีหวานทิ้งห่างคู่เพื่อนซี้หมากคิมซะแล้ว หลังหนุ่มณเดชน์นั้นด้านตกเป็นข่าวแอบกิ๊กกับสาวไอซ์ปรีชยา จนอาจเป็นสาเหตุทำให้คู่จิ้น เอ็น วาย ต้องห่างเหินกัน ญาญ่าโต้ว่าไม่เป็นความจริง status ของเธอและพี่ณเดชน์ยังเหมือนเดิมค่ะ
จริงๆมันเป็นข่าวที่ค่อนข้างคุ้นเคยค่ะก็คนก็จับตากันเอ่อจับตาเราไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
จริงๆมันกระทบความสัมพันธ์อะไร
ไม่ค่ะไม่เลยค่ะ
ไม่ได้ลดน้อยลงใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ส่วนวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่ได้ควงกันไปสวีทที่ไหน เพราะญาญ่าไปรดน้ำขอพรคุณยายที่สระบุรี ขณะที่หนุ่มแบรี่นั้นเหินฟ้าไปญี่ปุ่นกับแม่แก้วค่ะ
อ่าไปต่อ
ครับ
<laughs> ไอ้ข้างหลังนี่ก็ยืนเมาส์กันไม่หยุด <laughs> เอามาดูความหวานของอีกคู่หนึ่งหวานจริงๆหวานจนบอกตรงแล้วตอนนี้อิจฉา
ใคร
เบลนันทิตา
เฮ้ย เบลนันทิตาคือเป็นสาวเทียม
เออเขาไม่ใช่สาวแท้หรอกตรงนี้ที่อิจฉามากเพราะอะไรรู้ป่ะแฟนเขานะคะแฟนเขาว่าเป็นญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกันใช่ป่ะ
อืม ทำไมครับ อืม
คุกเข่าขอแต่งงานด้วยอะตัว
โอ้
เออ
ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เพศค่ะ คือมันเป็นเรื่องของคนสองคน
เป็นปลื้มสุดๆค่ะนักร้องสาวเทียมเบลนันทิตา ที่เผยความรู้สึกผ่านรายการยิ่งสักยิ่งแซบเมื่อหวานใจชาวญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกันสตีเฟน คุกเข่าขอแต่งงานกลางสวนสนุกยูนิเวอร์แซลสหรัฐอเมริกาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แถมยังมอบแหวนเพชรเม็ดโตที่สั่งทำพิเศษ เพื่อตีตราจองโดยเฉพาะ หลังเป็นแฟนคลับติดตามสาวเบลมาตั้งแต่ประกวด Thailand's Got Talent เมื่อ หก ปีที่แล้ว และก็พูดคุยกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กมาตลอดโดยทั้งคู่มีแผนจะบินไปแต่งงานและจดทะเบียนสมรสที่นครลอสแองเจลิสค่ะ ซึ่งสาวเบลจะได้ใช้คำนำหน้าว่านาง ซึ่งเธอถือว่าช่วยเติมเต็มชีวิตของเธอให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจคือที่นู่นสามารถที่จะในในเรื่องของเขาเรียกว่าความถูกต้องของกฎหมายเนี่ยเราเราก็จะสามารถเป็นผู้หญิงจริง ๆ ได้เลย คือจดทะเบียนแล้วก็จะได้รับ green card green card จะมีคำนำหน้านามเป็น Missus อะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะใช่ซึ่งเราจะเป็นเหมือนผู้หญิงจริง ๆ แล้วเราถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเราก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเลย เราเราเราไม่คาดคิดว่าเขาจะทำแบบนี้แล้วคือมันมันมันตื้นตันมันบอกไม่ถูกมันดีใจ อารมณ์มันเป็นแบบมันดีใจด้วย แล้วก็ทั้งซึ้งทั้งอายหลายๆอย่างพร้อม ๆ กันแต่สุดท้ายเราก็เรารักเขาอะค่ะ เราก็เลย say yes ไปอะไรเงี้ยถ้าเราจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งหรือจะรักใครสักคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นคนที่รักครอบครัว ถ้าเขารักครอบครัวเขาก็รักเราได้ค่ะ
เขาพิสูจน์ตัวเองกับพี่เบลยังไง
โชว์ให้เราเห็นหลาย ๆ อย่างทำให้เราเห็นในหลาย ๆ สิ่งอดทนกับเรามาก ต่อให้เราด่าหรือว่าทะเลาะกันแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่ไปไหน คือเขายังมีความรู้สึกที่เขาแคร์เราอยู่
หลังแต่งงานนะคะว่าที่สามีก็ยังสนับสนุนงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่ แต่เบลก็ตั้งใจจะแบ่งเวลามาทำงานที่เมืองไทย สลับกับใช้ชีวิตแม่บ้านดูแลสามีที่อเมริกาด้วย ส่วนเรื่องทายาทเจ้าตัวก็บอกแบบนี้ละค่ะ
ด้วยความคิดของเบลนะคะก็คงจะไม่เพราะว่าแฟนของเบลเนี่ยเขาเคยแต่งงานมาแล้ว แล้วก็เคยมีลูกแล้วสองคน ซึ่งเบลมองว่าตอนเนี้ยคือตรงจุดนั้นเบลเบลไม่ต้องการ แต่ว่าเบลสิ่งสิ่งที่เบลคิดแล้วฝันด้วยกันก็คือการที่ใช้ชีวิตด้วยกันสองคนและดูแลกันไป
และแม้ฝ่ายชายจะมีลูกติดแต่ก็คงไม่มีปัญหาแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงนะคะ เพราะว่าลูกของคุณสามีก็เป็นแฟนคลับของเธอซะด้วย เรื่องน่ารักน่ารักชวนอมยิ้มระหว่างสาวเบลกับหวานใจยังมีอีกเพียบ ติดตามได้ในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บเร็วๆนี้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ
ถึงเธอจะไม่ใช่สาวแท้นะครับแต่เธอก็ยังมีรักแร้นะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะรักและดูแลไม่ได้ปั๊บ
รักแท้
<laughs> ไปเรื่อย
อ่ะน่ารักมากเลยยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะผม
อ่ะไปต่ออีกหนึ่งหนุ่มดีกว่า
ค่ะ
นะครับไมค์ภัทรเดชนะครับที่คนนี้เนี่ยแม้จะไม่ได้มีงานที่จีนเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับแต่เขาเนี่ยก็ได้ลงเรียนภาษา
อืม อ่า
นะครับเพื่อที่จะว่าเตรียมตัวพร้อมก่อนที่จะมีงานที่นั่น
โอเค
แม้คิวละครจะแน่นเอียดแต่พระเอกหนุ่มหุ่นล่ำมากฝีมือไมค์ภัทรเดชก็เผยว่า ทันทีที่มีเวลาว่างปุ๊บก็จะไปเข้าคลาสเรียนร้องเพลง รวมถึงเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีนทันทีค่ะ และที่ต้องเรียนรู้ภาษาจีนมากขึ้น ก็เพราะอยากจะเตรียมโกอินเตอร์ในอนาคต หลังเห็นโอกาสพระเอกนางเอกบ้านเราเหินฟ้าไปตีตลาดแดนมังกรอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลายๆคนไม่มีใครรู้ ผมจบประเทศจีนมาครับ ผมเรียนที่ประเทศจีน ผมจบตรีที่นู่น ผมเรียนภาษาจีนธุรกิจนะครับ แล้วทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของการแสดงอย่างที่เราเห็น ก็ดาราคนนั้นคนนี้ไปจีนกันบ้าง เฮ้ยเรามองย้อนกลับที่ตัวเราไง เฮ้ยเราพูดจีนได้นะ แล้วเราก็เออการแสดงก็พอได้ ไม่ได้เราก็เรียนเพิ่มสิ เรียนร้องเพลงเพิ่ม ครับก็เตรียมไว้ครับเผื่อมีโอกาสได้ไปและทำงานได้เลย จริงๆมีเอ่อก็มีผู้ใหญ่ก็คุยไว้เออว่าภาษาจีนได้แค่ไหนอะไรยังไงผมเราก็บอก limit เราไป เราเรียนจบจีนมาเราพูดสื่อสารได้อยู่แล้วเออแต่เขาอยากให้พูดได้เหมือนคนจีนเลยเออคงมีโอกาสได้ลองลองไปอัด casting หรือดูตัวอะไรเงี้ยครับ
ส่วนเรื่องที่แฟนๆ หลายคนบ่นอยากเห็นหนุ่มไมค์สลัดผ้าแชะวิวท้าลมร้อนรับซัมเมอร์นี้ พระเอกคนดังก็แย้มว่ามีนิตยสารหลายเล่มติดต่อเข้ามาค่ะ ซึ่งเขาก็ต้องรอต้นสังกัดดูความเหมาะสม ส่วนตัวก็ fit firm พร้อมเสมอและพร้อมมากซะด้วยค่ะ
อ่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับ เดี๋ยวลาไปด้วย เอ็ม วี เพลงที่ชื่อว่าเป็นทุกอย่างของ Room สามสิบเก้า นะครับ วันนี้เราสองคนไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ